ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สองห้าสี่ มรณานุสติ หมายถึงสติที่ระลึกถึงความตายบ่อยๆ หรือมรณานุสติ ชมรมบ้านธรรมะมสพ มรณานุสติอ่านตามภาษาบาลี มาจากคำว่า มรณาหมายถึงความตาย หรือการสิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้ อนุ หมายถึงบ่อยๆ เนืองๆ และคำว่าสติ หมายถึงสภาพธรรมะที่ระลึก รวมกันเป็นมรณานุสติ แปลว่าสติที่ระลึกถึงความตายบ่อยๆ สติอันปรารภความตายเกิดขึ้นบ่อยๆ ตามข้อความจากขุททกนิกาย มหานิเทศะว่า สตินั่นแหละชื่อว่าอนุสติ เพราะเกิดขึ้นบ่อยๆ อนุสติที่เกิดขึ้นปรารภความตายชื่อว่ามรณานุสติ คำว่ามรณานุสตินี้เป็นชื่อของสติที่มีความตาย กล่าวคือความแตกแห่งชีวิตินทรีย์ที่นับเนื่องในภพหนึ่งเป็นอารมณ์ จะเห็นได้ว่าบุคคลผู้ที่มีปกติเจริญมรณานุสติ กล่าวคือระลึกว่าตนเองจะต้องตาย ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ย่อมไม่ประมาทในการเจริญกุศลทุกประการ ทั้งในเรื่องของทาน การให้สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ในเรื่องของศีล การวิรัตงดเว้นจากทุจริตกรรมทั้งหลาย และน้อมประพฤติในสิ่งที่สมควร และการอบรมเจริญปัญญา สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูก จากการฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง และผู้เจริญมรณานุสติ ย่อมเป็นผู้ละความมัวเมาในชีวิตได้ ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต ฐานสูตร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความเป็นจริงของบุคคลผู้มีปกติ พิจารณาเนืองๆว่าแต่ละคนมีความตายเป็นธรรมดาดังนี้ ดูกละภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไร สตรี บุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ดูกละภิกษุทั้งหลาย ความมัวเมาในชีวิตมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลาย ประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจา ใจ เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆ ย่อมละความมัวเมาในชีวิตนั้นได้โดยสิ้นเชิง หรือทำให้เบาบางลงได้ ดูกละภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แล สตรี บุรุษ คฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ได้อย่างยากแสนยาก เพราะต้องเป็นผลของกุศลกรรมเท่านั้น จึงจะทำให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดมาแล้วชีวิตก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ตามการสะสมมาของแต่ละบุคคล และสุดท้ายแล้วก็จะต้องละจากโลกนี้ไปด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครรอดพ้นจากความตายไปได้เลย จะเห็นได้จริงๆว่าก่อนที่จะมาเกิดในชาตินี้ก็ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหน คือไม่ทราบว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์นี้ ชาติก่อนเกิดเป็นอะไร ต่อจากนั้นจะไปไหนก็ยังไม่ทราบอีก คือเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วจะไปเกิดในที่ใดภพภูมิใด ไม่สามารถจะทราบได้ เพราะขึ้นอยู่กับกรรมที่ได้กระทำแล้วเป็นสำคัญ ว่ากรรมใดจะให้ผลนำเกิด เป็นไปตามเหตุปัจจัย ที่แน่ๆย่อมทราบว่าจะต้องตายอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่ทราบว่าจะตายตอนไหน กล่าวคือจะตายตอนเช้า ตอนสาย ตอนบ่าย ตอนค่ำ ตอนกลางคืน ก็ไม่สามารถจะทราบได้ นี่คือความจริงที่ใครๆก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง อุปการะเกื้อกูลเพื่อความเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตอย่างแท้จริง ขณะนี้ทุกคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อยู่ในสุคติภูมิ พ้นจากการเกิดในอบายภูมิแล้วในขณะนี้ แต่เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว จะไปเกิดในภพภูมิใดย่อมไม่แน่ ขึ้นอยู่กับกรรมที่ได้กระทำแล้วเป็นสำคัญ ว่ากรรมใดจะให้ผลนำเกิด อาจจะไปเกิดในอบายภูมิก็ได้ ถ้าเป็นผลของอกุศลกรรมนำเกิด ซึ่งไปเกิดได้ง่ายมากทีเดียวสำหรับอบายภูมิ เป็นเรื่องที่จะประมาทไม่ได้เลยทีเดียว พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ตาม เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว ควรพิจารณาไตร่ตรอง น้อมเข้ามาในตน เพราะคำสอนทั้งหมดเป็นไปเพื่อความเข้าใจถูก เห็นถูกโดยตลอด เป็นไปเพื่อความไม่ประมาท พระองค์ทรงเตือนให้พุทธบริษัทเป็นผู้ไม่ประมาท เพราะเหตุว่าชีวิตของแต่ละคนก็ล่วงไปอย่างรวดเร็ว ก้าวไปสู่ความตายเข้าไปทุกขณะทุกขณะ ไม่ได้ยั่งยืนอะไรเลย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจึงไม่ควรที่จะประมาท ควรที่จะเจริญกุศลทุกประการ โดยเริ่มจากการตั้งใจฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมด้วยความละเอียดรอบคอบ ความเข้าใจก็จะค่อยๆเจริญขึ้นไปตามลำดับ จึงจะสามารถขัดเกลากิเลสของตนเองได้ และตามความเป็นจริงแล้ว กุศลทุกประการจะเจริญเพิ่มขึ้นตามระดับของความเข้าใจ การเริ่มต้นด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง โดยอาศัยพระธรรมแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จึงควรอย่างยิ่งที่จะได้ฟังพระธรรมให้เข้าใจ สะสมความเข้าใจถูก ความเห็นถูกในสภาพธรรมะตามความเป็นจริง อบรมความเห็นถูก เข้าใจถูกเพื่อละความไม่รู้ในลักษณะของสภาพธรรมะ และเจริญกุศลทุกประการโดยไม่มีเว้น เพื่อขัดเกลากิเลสของตนเองต่อไป การเจริญกุศลหรือการทำความดีนั้น ไม่ควรที่จะรอหรือผัดวันประกันพรุ่ง ควรเริ่มตั้งแต่ในขณะนี้ เพราะในชีวิตประจำวัน อกุศลจิตเกิดมากกว่ากุศลจิต ตามการสะสม ที่ผ่านมาของอวิชชาและกิเลสทั้งหลาย ถ้ากุศลจิตไม่เกิด นั่นก็หมายความว่า เป็นโอกาสที่อกุศลจิตได้เกิดขึ้นแทนแล้ว สะสมอกุศลเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นโทษแก่ตนเองโดยส่วนเดียว เพราะฉะนั้นเกิดมาแล้วต้องตาย แต่ก่อนตายควรทำอะไร สิ่งที่จะเป็นที่พึ่งได้จริงๆคือความดีที่ได้สะสมมาไว้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ ปัญญาที่เกิดจากการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม ในแต่ละครั้งในชีวิตประจำวัน ไม่มีทางสูญหายไปไหน สะสมสืบต่อไปอยู่ในจิตทุกขณะ จนกว่าจะมีปัญญาคมกล้า สามารถรู้แจ้งอริยสัจธรรม ดับกิเลสได้ตามลำดับขั้น ซึ่งจะต้องเป็นผู้เห็นประโยชน์ของพระธรรม ไม่ประมาทในการฟังการศึกษาพระธรรม เป็นปกติในชีวิตประจำวัน จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ มรณานุสติ หมายถึงสติที่ระลึกถึงความตายบ่อยๆ ชมรมบ้านธรรมะมสพ สมาชิกเลขที่ แปด หก เจ็ด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก